คุณผู้ชมคะในช่วง Ask Adam ค่ะ จะเป็นช่วงที่เราจะคัดเลือกคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา ซึ่งเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอาจารย์อดัมแล้วก็จะตอบให้หายข้องใจกันใน Ask Adam นี่แหละค่ะ
แน่นอนนะครับ
คำถามข้อแรกค่ะอาจารย์อดัม
เอามาเลยพร้อม
คนที่ถามมานะคะ ชื่อว่าเต้ยศรีมณีเด้ง
โอ้ เต้ยสีมณีเด้งนะ
มณีเด้งค่ะ เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
<laughs> ดีครับ
คือคุณเต้ยศรีนะคะ ถามมาว่าศัพท์คำว่าลูกครึ่ง ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องเหมาะสม คือพูดแล้วไม่โดนต่อยกลับมาค่ะอาจารย์อดัม
ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเราบอกว่า half a child ลูกครึ่งนะฮะ ก็ไม่เข้าใจนะฮะ half a child half human
Half human, half person
ครึ่งมนุษย์นะฮะผิดมนุษย์มากกว่านะฮะ
<laughs> อันนี้โดนต่อยแน่ๆค่ะไม่เหลือ
<laughs> จริงๆ อาจจะใช้คำว่า mixed race mixed race นะฮะ I'm a mixed race person I'm a mixed race person ก็ได้นะครับ
อืม
Or I have a Thai mom and an American dad อาจจะอธิบายนะครับ พ่อเป็นอเมริกันแม่เป็นไทยหรือว่า I have an American mom and a Chinese dad ก็ได้นะครับ อธิบายแบบนี้
อืม
หรือบางทีแค่บอกว่า I'm half สมมติเป็นครึ่งไทยครึ่งอเมริกันก็บอก I'm half Thai half American หรือ I'm half French นะฮะครึ่งฝรั่งเศส half Thai ครึ่งไทยนะฮะหรือ half Chinese half Japanese นะฮะจะพูดอย่างนี้ได้
ค่ะ
half and half อย่างนี้นะฮะ
อืม ถ้ามากกว่าสองล่ะคะอาจารย์อดัมเกิดเป็นแบบลูกครึ่งฝรั่งเศสอเมริกันไทยอ่ะจีนอะไรแบบเนี้ย
ก็พูดไปหมดเลยเป็น I am a quarter Chinese a quarter quarter ก็คือ1/4หรือว่าเสี้ยวนะฮะนั่นแหละนะครับ I'm a quarter Chinese I'm a quarter Thai a quarter American and a quarter Japanese นะฮะก็พูดอย่างนี้ได้นะครับ ต้องอธิบายยาวนิดนึงนะฮะ
ค่ะ หรือบางครั้งอาจจะเอาคำศัพท์ของสองชาติมาปนกันได้ไหมคะเป็นแบบลูกครึ่งไทยอเมริกันเป็นอะไรดี
อ๋ออย่างนี้ก็
หรือว่า Japanese
อาจจะได้อาจจะบอกว่า
กับ
my dad is half Thai half American and my mom is half Japanese and half Chinese so I'm a quarter แล้วก็พูดอย่างนี้ได้นะฮะ
อ๋อโอเค
<laughs> ได้
ทีนี้คำถามยอดฮิตค่ะอาจารย์อดัมแล้วคำว่า half blood ใช้ได้ไหมคะหรือว่า mixed blood หรือว่า mud blood อะไรก็ตามเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า
ถ้าเป็นคำว่า mud blood อันนี้ก็น่าจะเป็นศัพท์ที่มาจาก Harry Potter ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
แน่นอน <laughs> ค่ะ
ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีใครเข้าใจนอกจากจะเป็นแฟนคลับที่แบบติดตาม Harry Potter แบบมาก ๆ นะครับ ก็ไม่มีใครเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น half blood อันนี้ฟังดู แบบไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ไม่ใช้คำนี้นะครับ
อืม เหมือนแบบเหยียดหยามด้วยใช่ไหมคะมีเนื้อค่ะ
ใช่อาจจะเหยียดหยามนิดนึงนะฮะmixed blood มันก็ฟังดูแปลกๆนะครับ เอาเป็น mixed race นะฮะ mixed race A mixed race person อันนี้จะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
politically correct นะฮะ politically หรือเขาย่อลงเป็น
อื ม
PC ก็คือฟังดูเป็นที่ยอมรับนะฮะ ไม่ขัดหูนะฮะ
ค่ะ
จะฟังดูดีนะฮะ
ค่ะก็คือปิดท้ายว่า half breed นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> Half breed ครึ่งพันนะฮะ no no half breed no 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 เป็น mixed race ดีที่สุดนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะนั่นคือวิธีการที่จะพูดถึงคำว่าลูกครึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยค่ะว่าครึ่งอะไรครึ่งอะไรหรือว่าจะเสี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์อดัมก็ได้บอกวิธีการพูดไว้อย่างละเอียดแล้วค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ